ได้เจ้าวิทย์นะฮะจอมล่าตะข่ายนะฮะมายืนประจำการเป็น ศูนย์หน้าตัวเป้าให้เกียรติทางด้านของโนเนมนะฮะ ส่วนทางด้านของอารุ่ง เอฟ ซี ก็วันนี้ถือว่าส่งผู้เล่นชุดใหญ่นะตรงกลางนี่ใช้เป็นทางด้านของเลิศนะครับศูนย์หน้าทางด้านของอึดนะฮะ ก็มาดูกันครับเกมใน ยี่สิบ นาทีครับในครึ่งเวลาแรกนะฮะ เป็นบอลของโนเนมครับมาที่แต่งนะครับ โอ้โหยิงไกลแล้วซอกแตกโอ้โหยังตามรับได้ครับโชคยังดีครับไม่ไปเข้าทางของเจ้าวิทย์นะฮะครับเกมตรงกลางครับทางของอารุ่งเอฟซีอึด อึดนะจังหวะนี้ครับยังเก็บได้ครับทางด้านของโนเนมครับ ฝั่งที่ เอส นะฮะ ก็ค่อยๆต่อเกมครับแดนกลางครับโป้งอยู่กับมิดฟิลด์รถถังนะฮะเก็บเข้าสั้นๆเข้าตรงกลางครับแต่ง ทางขวาครับ โอ้แล้วจังหวะนี้ครับยังไงมาอึดได้จริงโอ้โหไม่ตรงกรอบครับ เกือบได้ครับโอ้โหเกือบได้ลูกส้มหล่นนะฮะ โอ้ว่าฟอร์มค่อนข้างที่จะสูสีกันเลยทีเดียวครับทั้งสองทีมครับ โอ้เปลี่ยนแกนมาลูกนี้แรงไปครับลูกเปิดของเต่งนะฮะ มาที่วิทย์ครับ วิทย์พุ่งเป่า โอ้โหโยกหลบเข้าในครับมาแย่งยากครับแต่เข้ามาที่โป้งโป้งให้วิทย์อีกทีวิทย์เข้าขวาวิทย์ยังไม่ยิงอ่าตัดได้ครับหมึกมาโอ้โดนสกัดได้ครับ ทางขวาเปิดลูกนี้ติดบล็อกครับยังไม่ได้นะฮะ ติดทางด้านของ เอส นะฮะ ติดไหลมาก็รับได้ครับเล่นเร็วขึ้นมาอึด อึด อึดแทงลูกช่องมาเลิศ พยายามจะวนเข้าในเลิศแหวกเข้ามาอึดขึ้นมา เป็ดโอ้ต้องวนกลับก่อนครับแล้วเปลี่ยนแกนออกมา แต่งเข้าซ้าย ยิงตรงตัวผู้รักษาประตูครับป้ารับได้นะฮะ โอ้เกมแล้วว่าเกมเร็วทั้งคู่ครับ อาวิทย์วิทย์จะวนหนีครับโดนกับเลิศเกมลุกทางขวามาครับของโนเนม โอ้เอาแล้วออกช้าไปมาเข้าทางอึดยังไงอึดล็อกมาแทงมาเลิศมีโอกาสล็อกเข้าซ้ายยังยิงไม่ได้ครับโดนแย่ยิงที่เรียบร้อยครับโอ้โหครับเป็นทางด้านของอารุ่งเอฟซีครับขึ้นนำหนึ่งศูนย์ครับโอ้โหจังหวะแรกเหมือนจังหวะขาดไปแล้วครับแต่ยังยังยิงได้ครับถือว่าจังหวะดีเลยครับโอ้โหทางด้านของเลิศครับหมายเลขเก้านะของอารุ่งเอฟซีครับ ซัดให้ ขึ้นนำหนึ่งศูนย์เลยครับโอ้โห โนเนมครับโดนแล้วครับ โดนนำก่อนครับ โอ้โหเป็นทางด้านของอารุเอฟซีครับหรือว่าคนสร้างฝันเดิมนั่นแหละฮะ ได้ประตูขึ้นนำเร็วเลยครับ เอาแล้วแทงมาทะลุช่องมาอึด โอ้จังหวะสุดท้ายครับเข้ามือผู้รักษาประตูของโนเนมครับ ลุยต่อครับตรงกลางครับ มาทางซ้ายนะฮะโนเนม เอสเหลืองจี้เข้าหาทางซ้ายมีแม็ก แม็กเข้าในมา เลิศอ้าวเสียบอลจังหวะนี้ครับแหมผู้สินครับจะให้เป็นลูกฟาวล์กับทางด้านของอารุ่งเอฟซีครับ เปิดสลับเพื่อกันมายังยังได้ครับหมึก หมึกให้เลิศ เลิศเขียนมากันใหม่ครับ พยายามหาช่องเปิดของทางด้านของโนเนมนะฮะมาที่เจ้าเต่งนะฮะเปลี่ยนแกนออกมาทางขวานะฮะยังได้ครับทางด้านของ โนเนมนะฮะใช้บอลโด่งเปิดเข้ามาเป้าหมายก็อยู่ที่เจ้าวิทย์ครับยังไม่ได้นะฮะ โอ้โหนี่ฮะ แต่ว่าสุดท้ายครับเป็นลูกทุ่มนะฮะของอารุเอฟซี เลิศพอสั้นมา โอ้แล้วจ่ายยัดลูกนี้ครับเป็ดนี่เก็บบอลลงไม่ได้ครับเสียทุ่มให้กับทางด้านของโนเนมาที่เจ้าวิทย์ครับ วิทย์ เป็ดต้องเตะทิ้งก่อนนะนี่ต้องบอกว่าเป็ดนี่คือกำลัง สำคัญในแผงเกมรับเลยครับทางด้านของอารุ่งเอฟซีครับสกัดลูกนี้ก็เป็นลูกทุ่มนะของโนเนมครับ ลุยมานะจังหวะนี้นะ เอสอ่ะแล้วอึดแย่งได้ครับอึดมาจ่ายแล้วยังติดเต่งครับเต่งปล่อยให้โป้ง โป้งวนหนีมาแล้วจังหวะนี้ เข้าไปไม่เจอบอลครับโดนเสียบครับเป็นลูกฟาวนะ เป็นลูกฟรีคิกครับของโนเนมนะบอลข้ามแดนครับรอฟังนกหวีดจากผู้ตัดสินนะฮะ โอ้โหต้องบอกว่า อ่ามีโอกาสที่จะตีเสมอแล้วทางด้านของโนเนมครับอยู่ที่บอลนี่คือทางด้านของเจ้าวิทย์นะฮะ นี่คือดาวซันโวตัวเก่งนะประจำทีม วิทย์พุ่งเป้านะเป้าหมายมีไว้เพื่อพุ่งชนนะ จ่ายยัดมาเตะทิ้งครับแม่ได้เป็นลูกทุ่มอยู่ฮะ ทุ่มต่อนะทางด้านของโนเนม วิทย์จับยาวไป ออกหลังนะเป็นลูกตั้งเตะขึ้นมาของอารุ่งเอฟซีนำหนึ่งศูนย์แล้วนะสกอร์ตอนตอนนี้นะฮะ โอ้นี่ยิงเรียบร้อยเลยครับโอ้ เต็มข้อเลยครับลูกยิงของอึดครับโอ้เป็นทางด้านทางด้านของอารุ่งเอฟซีครับขึ้นนำสองประตูต่อศูนย์แล้วนะฮะ จังหวะจบนะฮะของอารุ่งเอฟซีทำได้ดีกว่าทางด้านของโนเนมนะฮะ โอ้ นี่ครับ หลังจากที่ใช้ชื่อเป็นคนสร้างฝันนะฮะฟอร์มก็ ยังไม่ค่อยดีนะฮะเปลี่ยนชื่อเป็นอารุ่งเอฟซีนี้ ฟอร์มดีเลยนะฮะเป็นว่าเปลี่ยนชื่อนะฮะ <laughs> ขึ้นนำสองศูนย์แล้วนะฮะโอ้โหงานยากก็ตกไปเป็นของโนเนมครับ ต้องบอกว่าการบ้านนะฮะยากขึ้นเป็นสองเท่าเลยนะฮะ จะจอดยังไงครับ เต็งจอดมาให้แม็กยังโดนเป็ดนะฮะมุมทิ้งมาวิทย์ถึงบอลก่อนครับคืนให้โป้งครับโป้งมาที่เอฟ เอฟดึงหลอกก่อนโอ้แต่ไม่ดึงหลอกพลาดไม่ได้ครับทางด้านของอึดนี่รอโฉบอยู่แล้วนะฮะครับเกมรุกขวาแต่ลงมาสวยนะครับแทงมาตรงกลางวิทย์วิทย์ยิงมาติดเป็ดครับซ้ายทีโดนเป็ดแย่ทิ้งมาแถวสองครับยังได้ครับเอฟเอฟของโนเนมตั้งป้อมยิงติดทางด้านของเป็ดครับโอ้โห เป็ดนะต้องบอกว่า ของแท้นะกำแพงเมืองจีนชัดๆนะยิงกี่ครั้งก็ติดทางด้านของเจ้าเป็ดนะ ครับจะลุยยังไงครับโนเนมเข้าตรงกลางมาโป้งเข้าขวาบรรจบยิงมาติดเซฟต้องเตะทิ้งโอ้โหครับลุยต่อครับโนเนม ผู้รักษาประตูของอารุณเอฟซีต้องว่า super save อยู่นะฮะ อ่าต้องว่าฟอร์มดีเลยนะ เดี๋ยวดึบเลยนะ ลุยต่อครับโนเนม อย่างน้อยครับช่วงนี้ก็สักหนึ่งลูกครับเพื่อตีตื้นโยนมาหรือไปเอาแล้วจับไม่อยู่ โอ้แล้วจังหวะนี้ไม่ชนเสาเปิดเข้ามายิงไม่โดนครับเจ้าวินครับมายิงเลือดนะฮะโอ้โหพ่อการตีตื้นเลยครับ แล้วเกมสวนกลับเปิดมาอึด อึดยังได้ อึดจะเข้าในใช้ตัวบังแล้วลูกนี้โดนทำฟาวไปนะฮะได้เป็นลูกฟรีคิกครับกับอารุณเอฟซี ก่อนหน้านี้ทางด้านของโนเนมครับยิงไม่ได้นะฮะชนเสาแล้วซ้ำไม่โดนครับโดยเจ้าวิทย์นะฮะ เจ้าวิทย์ต้องว่าเป็นนักเตะเครื่องยนต์ดีเซลนะฮะจะชอบยิงในช่วงท้ายครึ่งเวลาหลังนะครึ่งแรกนี่แกจะทำเป้าแบบนี้นะยังหาโฟกัสไม่เจอนะฮะ แล้วจังหวะนี้ก็มาดูจังหวะนี้ก่อนนะลูกฟรีคิกนะของทางด้านของอารุณเอฟซีนะฮะ สกอร์ต้องว่าตอนนี้ได้เปรียบอยู่นะฮะนำถึง สองศูนย์ เลยครับ ฟรีคิกมาเลิศจอดเข้าในมายิงไม่โดนครับบึกอ้าวแล้วทำไม่ได้จะสวนกลับครับโป้งฝนหาเพื่อนรอขึ้นเติมแล้ววางทางขวามาไม่ผ่านครับบุกได้ครับมาที่ เอฟ เอฟ จังหวะเดียวมามึก มึกยังไงไหลด้านหลังมา เอฟ ขึ้นเติมมาออกแล้วนะฮะ ก็พยายามจะใช้ความสามารถเฉพาะตัวของทางด้านของวิทย์เนี่ยในการเข้าทำกับของ No Name นะฮะ โอ้ยังจบไม่ลงนะทางด้านของวิทย์นะฮะ แต่อย่างที่ได้เรียนนะฮะวิทย์นี่คือนักเตะชอบยิงประตูในช่วงครึ่งเวลาหลังนะฮะโดยเฉพาะช่วงท้ายเกมนะครับ โอ้ใช้ความขยันนะฮะ ตัดมาวิทย์โดนแย่มา มาที่วิทย์ วิทย์โค้ง เอสตาติดโค้งอีกที โดนเป็ดนะฮะต้องเพราะว่าเป็ดนี่คือแนวรับเลยครับคนสำคัญเลยนะ ได้เป็นลูกทุ่มอยู่นะทางด้านของ No Name นะ เวลานี้กำลังจะผ่านครึ่งทางนะในครึ่งเวลาแรก ทุ่มไกลเข้ามา ได้มองเรียบร้อยครับโอ้โหเจ้าวิทย์ครับวิทย์พุ่งเป้านะโมงลูกนี้เสียบตะข่ายเข้าไป นะครับไล่ตีขึ้นมานะฮะเป็นหนึ่งต่อสองนะ No Name ไล่ตีด้วยทางด้านของอารุเอฟซี ตอนนี้นะความห่างก็เหลือแค่ลูกเดียวนะฮะทางด้านของ No Name ครับไล่ตีตื้นจนได้นะฮะอ้าวแล้วเป็ดตัดได้จังหวะนี้เป็ดล็อกเข้าในมา อึดอึดเข้าขวายังไม่ยิง มุมข้างครับล็อกอีกที เตะ วิทย์เอ่อสลับนะได้เป็นลูกทุ่มของ No Name ครับเกือบได้ครับทางด้านของอารุเอฟซีนะฮะ เต็งขึ้นมาให้วิทย์นะอ้าวแล้วเลิศตัดมายิงติดบล็อกครับ มึก โอ้แล้วจังหวะนี้ครับเป็นจังหวะที่เปิดปุ่มเข้ามาด้วยนะ ฟาวนะ ฟาวก็จะเป็นลูกฟรีคิกนะของอารุเอฟซีนะฮะ บอลข้ามแดนครับเราฟังนกหวีดจากผู้ตัดสินนะฮะ ก็ นำอยู่สองหนึ่งนะแล้วจังหวะนี้ครับ เป็นลูกลุ้นประตูจากลูกฟรีคิกนะฮะผู้ตัดสินก็สั่งกำแพงถอยให้ถึงระยะนะฮะ หาฟรีคิกครับ อารุเอฟซีอยู่ที่บอลที่ทางด้านของเลิศนะฮะคนที่ทำประตูแรกได้ครับ กดข้ามคานนะ แล้วข้างสนามนะฮะจะมีการเปลี่ยนตัวนะฮะ เปลี่ยนนะฮะ เปลี่ยนนะฮะเปลี่ยนต่อนะฮะ เป็นทางด้านของ อารุเอฟซีครับเปลี่ยนตัวนะฮะ ตำแหน่งที่ถอยออกไปก็ทางด้านของอึดนะฮะยืนเป็นศูนย์หน้าตัวเป้านะฮะเปลี่ยนแบบนี้ก็จะเน้นเกมรับมากขึ้นนะฮะเพราะว่าสกอร์นี้นำอยู่ สองหนึ่ง ครับทางด้านของอารุเอฟซีเปลี่ยนแล้วก็ส่งทางด้านของอึดกับเลิศครับมาเป็นศูนย์หน้าแทนครับ จะให้เกมตรงกลางแน่นไว้ก่อนครับ มาดูจังหวะนี้ก่อนครับชีวิต ขวามาแม็ก แม็กเข้ามาชีวิต เป็ดเข้ามาลูกนี้ครับยังได้ครับเอฟคืนมา เอฟดึงบอลหลอกอยู่ครับ โอ้ยังหาช่องเจาะไม่ได้ครับจ่ายฉลับมา แม็กกระโดดเข้าในมา วิทย์ซัดลูกนี้โอ้โหไม่ตรงกรอบแม่มีจังหวะจบด้วยซ้ายนะ ครับเกมลุกทางซ้ายมา จังหวะนี้ไปใช้มือนะในการเหนี่ยวรั้งเอาไว้นะ เป็นลูกฟรีคิกครับของอารุเอฟซี เปล่าชัดเจนนะเปิดหยอดเข้ามาบอลที่เลิศแล้วมงเช็ดมาลูกนี้ มาแต่ทำทีครับบอลค่อนข้างสูงครับ เอฟใช้ตัวบังนะโอ้โหเกือบได้ครับลูกมงเช็ดนะฮะของเลิศครับกะจะให้เปลี่ยนทางตัดได้จริงไม่ตรงกรอบนะโอ้โหยังหนีห่างเป็นประตูที่สามไม่ได้ครับทางด้านของอารุเอฟซีครับลูกยิงของเจ้ายานะฮะไม่ตรงกรอบนะฮะ ตามตำแหน่งก็เจ้ายานี่จะลงมาเป็นมิดฟิลด์ตรงกลางให้กับทางด้านของอารุเอฟซีครับ อ่าจังหวะนี้เกมลุกมาเอฟจ่ายสั้นมาที่เจ้าวิทย์วิทย์ด้วยกับเป็ดกับเป็ดแย่ที่มันข้ามไป ได้ทุ่มอยู่ครับของโนเนม โอ้โหนี่ครับยังสกัดบอลทิ้งได้ครับทางด้านของอารุเอฟซีครับทุ่มต่อครับทางด้านของโนเนมฮะ เอฟดวลกับเป็ดครับแม่เป็ดได้ประกบติดเอาแล้วตรงลอดขามาลูกนี้ โค้งโค้งเข้าขวาจริงฉลับแล้วลูกนี้โอ้โห นี่ครับได้เป็นบอลของโนเนมอยู่นะฮะ เล่นทุ่มเร็วมาวิทย์ นี่จอมเทคนิค เท้าเร็วเลยครับ เตง เปิดเข้ามาเตะทิ้งนะฮะแล้วมีเสียงนกหวีดดังขึ้นมาก่อนครับเป็นจังหวะที่ เต่งโดนเข้าช้านะฮะนี่ครับ วิทย์วิทย์ยิงติดบล็อก วิทย์ ปั๊มบอลติดจังหวะสุดท้ายครับ ยังได้เป็นลูกทุ่มอยู่นะของโนเนมครับ เจ้าแม็กเจ้าแม็กโอนหลอก วิทย์ พับบอลกัน ได้ทุ่มอยู่ฮะโนเนม โอ้แต่ลงมาวิทย์ ยิงมุมแคบมาต้องปัดทิ้งแล้วเตะตามเตะทิ้งอีกทีโอ้โหอันตรายครับลูกยิงของเจ้าวิทย์นะฮะ สุบยัดเข้ามา โอ้นี่ฐานะของ อารุเอฟซีโดนกดดันหนักเลยครับ โอ้แต่ดีมาได้ครับเอฟ โอ้จังหวะนี้ครับต้องระวังเลยนะฮะเลิศนี่แหละไม่ผู้ตัดสินก็หลายครั้งแล้วครับก็เป็นใบเหลืองไปครับ ฟรีคิกนะโดยโป้งของโนเนม ยิงปัดได้ครับโอ้โห super save ไปแล้วครับผู้รักษาประตูของอารุเอฟซี จะสวนกลับได้หรือเปล่าครับทางด้านของอารุเอฟซีนะครับเลิศพลิกมาโป้งซอนะคืนมาวิทย์ จังหวะสุดท้ายก็ยังได้เป็นลูกทุ่มอยู่นะของโนเนมนะครับ แต่มาที่เจ้าเต่งนะฮะ อ่ะเลิศมายิงโอ้โห เราดูได้ว่า super save ครับปัดทิ้งข้ามคานครับโอ้โหถือว่ายิงดีเลยครับลูกวอลเล่เต็มเท้าเลยครับของเลิศ เป็ดยิงอีกทีเสาแรกครับติดเซฟนะครับเตะทิ้งออกหลังไป ได้เตะมุมอีกทีครับ โอ้เวลาบุกขึ้นมาก็บุกมาเป็นชุดนะฮะทางด้านของอาร์เอฟซีเข้าซ้ายเปิดเข้ามา จะสวนกลับแต่มายังไม่ผ่านครับอ้าวแล้วสกัดไม่โดน ยังไงครับจังหวะสุดท้ายต้องเตะก่อนครับโอ้โห อ้าวมงเช็ด โป้ง จ่อลูกนี้ออกหลังครับ อ่าเจ้าแม็กครับ วนนี้มาโอ้ดีฮะ ยังหลอกได้ครับวิทย์ ยิงเฉลับเข้าทางซ้ำเรียบร้อยโอ้จังหวะแรกผู้รักษาประตูรับไม่อยู่นะฮะแล้วเจ้าแม็กตามซ้ำตีเสมอสำเร็จครับเป็นสองประตูต่อสองครับ โอ้นี่ทางด้านของ รุเอฟซีนะฮะ ได้ประตูขึ้นนำ สองศูนย์ แล้วตอนนี้ครับโดนทางด้านของ โนเนมนะไล่ตามตีเสมอสำเร็จนะ ตอนนี้สกอร์กลับมาเท่ากันแล้วครับเป็นสองต่อสองครับก็เกมของโนเนมครับเริ่มต่อกันติดแล้วครับแพ้ทะลุช่องมาแม่ยังฉลับครับ โอ้ยังไงครับต้องเตะทิ้งก่อนครับแม่เล่นช้าไม่ได้จะไม่ไว้ใจนะฮะเตะทิ้งเอาปลอดภัยไว้ก่อนครับ ตุ่มต่อนะฮะของโนเนม เจ้าวิทย์นี่ขยันเลยครับไวด้วยครับ โอ้ดีครับเจ้าวิทย์ลงต่ำมา เปิดจัดเข้ามาฉลับมาถึงเอสไม่ถึงครับเป็ด เป็ดโดนกับเอส เอสจะพลิกหนีเป็ดครับอาครับมาได้ครับยา ยายังไงยามาเบิด สี่ตัวสุดท้าย ปั๊มบอลมาที่เป็ด โอ้เล่นช้าไปครับวันนี้ โอ้นี่ฟาวนะฮะ นี่ครับเป็ดไป พุ่ง เข้ามาแบบนี้ครับได้ใบเหลืองอีกแล้วทางด้านของอารุเอฟซีครับ ฟรีคิกโนเน วิทย์มองเรียบร้อยโอ้ ลูกสูตรเลยครับ หัวดีจริงๆครับโอ้ ขึ้นกดลูกนี้เรียบร้อยเลยครับ โอ้หลังจากที่โดนนำสองศูนย์ครับยิงคืนมาสามลูกรวดครับเป็นสามต่อสองครับทางด้านของ โนเนมครับ ถือว่าการแก้เกมทำดีเลยครับ โอ้ตอนนี้ครับอ่าทางด้านของอารุเอฟซีครับสามหลังแล้วฮะ สามต่อสองครับ โอ้นี่ครับตัวอันตรายก็คือยังเจ้าวิทย์เหมือนเดิมครับ ศูนย์หน้าตัวเก่งเลยครับของโนเนมเป็ดใหญ่มาไม่ได้ครับ เอฟจะให้วิทย์นี่ครับเร็วกว่าครับวิทย์เข้าซ้ายแล้วเข้าขวาอ่ามีเป็ดลงมาซ้อนครับเป็ดขนาดเส้นขึ้นมายังเก็บได้ครับเลี้ยงจี้เข้าหาแล้วเปิดมาแถวสองยังเก็บได้ทียัดเข้ามายาว่าไงยาจับลูกนี้ยาวไปไม่ได้ยิงนะฮะ แล้วผู้สินนะฮะเป่านกหวีด